สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำร้านอาหารไทยอร่อยๆนะครับเป็นร้านที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยเล็กๆเปิดมายังไม่ถึงปีเลยครับเป็นร้านเปิดใหม่ที่ทำอาหารไทยได้ดีมากๆแต่ว่าทั้งร้านมีอยู่เจ็ดโต๊ะต้องจองเข้ามาก่อนถึงจะได้โต๊ะนะครับที่นี่คือร้านบ้านต่ายครับร้านจะอยู่ที่ถนนดินสอในซอยพระศุลีสามารถจอดรถที่โรงเรียนวัดบวรแล้วก็เดินไปนิดนึงครับพอออกจากประตูโรงเรียนเลี้ยวขวาเดินมาเจอสี่แยกแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงพอเข้าซอยไปก็จะเจอป้ายร้านตัวใหญ่ๆแปะไว้ที่ตึกแบบนี้จริงๆมาไม่ยากครับแต่ต้องตั้งใจมาถ้าขับผ่านไปผ่านมาไม่รู้แน่นอนว่ามีร้านอาหารอยู่ในนี้นะครับนี่คือบรรยากาศข้างในครับอย่างที่บอกโต๊ะมีแค่เจ็ดตัวครับรับลูกค้าได้จำกัด feel ก็จะดูอบอุ่นเป็นกันเองครับเจ้าของร้านชื่อคุณต่ายก็เลยเป็นที่มาของชื่อร้านบ้านต่ายส่วนเมนูต่างๆก็จะเน้นอาหารไทยออกแนวทางใต้หน่อยครับรสชาติจัดจ้านกลมกล่อมถูกใจทุกเพศทุกวัยสูตรอาหารเมนูต่างๆก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากคุณแม่พี่ต่ายครับที่อดีตเนี่ยเคยเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงอย่างเมนูที่มาแล้วห้ามพลาดเลยก็จะเป็นแกงเหลืองปลาอินทรีครับที่จะใช้เครื่องแกงทำเองสูตรคุณแม่สูตรนี้เขาจะใส่มันขี้หนูลงไปด้วยนะครับเป็นมันหัวเล็กๆรสชาติคล้ายๆมันเทศจะมีเยอะในช่วงหน้าฝนนะครับแล้วก็จะใช้ปลาอินทรีชิ้นโตๆเลยแล้วก็ที่แตกต่างจากแกงเหลืองที่อื่นๆเลยเนี่ยคือเขาจะใส่ผักแพรวไปด้วยครับมันก็จะได้กลิ่นหอมสดชื่นที่เป็นเอกลักษณ์ทำออกมาแล้วน่ากินมากครับแกงเหลืองปลาอินทรีราคาสามร้อยห้าสิบบาทน้ำแกงรสจัดเข้มข้นถึงรสชาติแกงส้มใต้ปลาอินทรีก็เนื้อสดดีครับแล้วก็จะมีความกรอบของไหลบัวและเนื้อหนึบๆมันๆของมันขี้หนูครับอันนี้อร่อยมากๆแล้วก็เมนู signature ที่อยากให้ทุกคนได้ลองถ้าไม่สั่งเราจะพลาดเลยนั่นคือเนื้อทอดบ้านต่ายที่ร้านเนี่ยจะใช้เนื้อส่วนพิคันย่านะครับลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆจับเวลาด้านละสามสิบวินาทีรวมแล้วก็หนึ่งนาทีนะครับเพื่อให้ได้เนื้อที่นุ่มฉ่ำไม่เหนียวและยังคงความชุ่มของน้ำในเนื้อเอาไว้นะครับเหมาะสำหรับเนื้อดีๆที่ไม่ต้องการความสุกมากระหว่างพักเนื้อเขาก็จะมาทำซอสน้ำมันสูตรเด็ดเอาไว้ราดเนื้อครับนี่เลยครับให้ดูความนุ่มใครชอบพิคันย่าเนี่ยอยากให้มาลองเนื้อเขาทำชิ้นหนาแบบสเต็กเลยนะแต่ว่าทอดในเวลาสั้นๆนะครับแล้วตัวน้ำซอสของเขามันก็จะมีความหอมแล้วก็รสชาติเค็มๆหวานๆกินกับน้ำจิ้มพอนสึตัดรสเปรี้ยวนิดๆนะครับจานนี้สุดยอดเรียบง่ายแต่ perfect ที่สุดครับเนื้อทอดบ้านต่ายราคาสี่ร้อยยี่สิบบาทนอกจากนี้ก็จะมีแกงคั่วเนื้อพิคันย่าใบชะพลูเมนูโบราณที่หาทานยากที่นี่ก็ทำออกมาได้ดีนะครับโดยการนำเนื้อพิคันย่าไปย่างแบบสเต็กจนได้ความหอมแล้วก็ทำแกงคั่วใบชะพลูที่ได้รสชาติเครื่องแกงสูตรต้นตำรับบวกกับความหอมมันจากกะทินะครับมีกลิ่นหอมของสมุนไพรที่ทำให้รู้สึกอยากกินเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆตัวเนื้อเขาจะย่างมาแบบ medium สุกกำลังดีซอสน้ำแกงก็รสชาติดีครับเข้มข้นเผ็ดนิดหน่อยกินกับข้าวสวยร้อนๆไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วนะครับแกงคั่วเนื้อพิคันย่าใบชะพลูราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเมนูต่อมาเป็นกุ้งผัดชะอมไข่แดงเค็มไชยาเมนูที่เกิดจากความบังเอิญโดยนำของเหลือในตู้เย็นมาผัดให้เพื่อนกินจนเกิดเป็นของอร่อยนะครับมันก็จะ feel คล้ายๆผัดไข่เค็มผสมกับผัดสามเหม็นนะครับเพราะว่ามันมีกุ้งตัวใหญ่ๆมีชะอมแล้วก็ได้รสชาติความเค็มๆนัวๆจากไข่เค็มกินกับข้าวหรือว่ากินเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับจานนี้ราคาสามร้อยบาทต่อมาจะเป็นผัดสามเหม็นครับที่นี่ก็จะใช้กุ้งหมึกแล้วก็หมูสับด้วยผัดกับวุ้นเส้นชะอมสตอแล้วก็กระเทียมโทนดองจานนี้สี่ร้ ร้อยห้าสิบ บาทนะครับจานต่อมาเป็นสามชั้นผัดกะปิผัดแห้งๆแต่รสชาติเข้มข้นนะครับใส่มะเขือเทศด้วยก็จะเค็มๆหอมกะปิแนะนำให้บีบมะนาวลงไปนิดหน่อยเพิ่มความเปรี้ยวนะครับแล้วก็คลุกข้าวกินได้เลยอร่อยมากครับจานนี้สองร้อยยี่สิบ บาทแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือนี่ครับต้มจืดสับปะรดอันนี้ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยนะครับเป็นเมนูที่ใช้ความเปรี้ยวหวานของสับปะรดผสมผสานกับซุปที่หอมนำด้วยเครื่องสามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับเคี่ยวไปด้วยกันกับเนื้อหมูจนมันนุ่มนะครับเป็นเมนูที่รสชาติกลมกล่อมเปรี้ยวอมหวานแล้วก็หอมสับปะรดมากๆต้มจืดสับปะรดราคาสองร้อยยี่สิบ บาทแล้วก็จะมีต้มส้มปลากระบอกด้วยนะครับสามร้อยยี่สิบ บาทต้มส้มที่นี่เครื่องจะเยอะปรุงแบบหม้อต่อหม้อเลยใส่กะปิด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับหอมสดชื่นด้วยขิงกินกับเนื้อปลากระบอกเนื้อแน่นนะครับแล้วก็จะมีเส้นหมี่แกงปูใบชะพลูสี่ร้อยบาทครับใช้ปูก้อนโตๆเลยแล้วก็แกงปูเขาจะทำแบบข้นๆถึงเครื่องสุดๆครับมาเป็นเซตพร้อมกับเส้นหมี่และชุดผักสดนะครับแล้วก็อาหารใต้อีกอย่างหนึ่งก็คือปลาราดเครื่องสามร้อยห้าสิบ บาทใช้เนื้อปลาตาเดียวนะครับเอาไปทอดแล้วก็ราดด้วยเครื่องแกงของทางใต้แต่เขาไม่ได้ราดปลามาเลยนะเขาจะเอาเนื้อปลาวางมาบนเครื่องแกงเผื่อใครชอบเครื่องเยอะเครื่องน้อยก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มีเมนูสุดท้ายเป็นปลาสลิดต้มกะทิใบมะขามสามร้อยยี่สิบ บาทอันนี้ก็เป็นอาหารไทยโบราณที่หากินได้ยากแล้วนะครับอัดแน่นด้วยเครื่องสมุนไพรเยอะๆส่วนความเปรี้ยวก็มาจากใบมะขามอ่อนหอมมันด้วยเนื้อปลาสลิดทอดแดดเดียวครับมาพิสูจน์ความอร่อยกันได้ที่ร้านครัวบ้านต่ายครับเป็นร้านอาหารไทยที่ควรค่าแก่การมาลิ้มลองมากๆแต่อย่าลืมโทรมาจองกันก่อนนะครับเขาจะเปิดเป็นรอบๆครับรอบเที่ยงเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองแล้วก็อีกทีหนึ่งรอบเย็น ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มร้านจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับเดี๋ยวแปะพิกัดและรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ